บัตรเครดิตใบแรกของผม ผมจำความตื่นเต้นเมื่อได้รับบัตรเครดิตใบแรกทางไปรษณีย์เมื่ออายุ ยี่สิบห้า ได้ ผมรู้สึกเหมือนได้ทำบางสิ่งที่พิเศษสำเร็จ แล้วความจริงก็มาเคาะหน้าประตูบ้าน เมื่อผมได้รับบิลเรียกเก็บเงินใบแรก คุณจำบัตรเครดิตใบแรกของคุณได้ไหม คุณรู้สึกอย่างไรเมื่อได้รับมัน บัตรเครดิตเป็นรูปแบบหนึ่งของอำนาจที่ได้รับมอบหมายอำนาจ บัตรทุกใบมีวงเงินในการใช้จ่าย การซื้อของคุณได้รับการค้ำประกันโดยธนาคาร จากนั้นบริษัทสินเชื่อจะขอให้คุณชำระเงินคืน แต่ระบบบัตรเครดิตจากสวรรค์ค่อนข้างจะแตกต่างออกไป พระเยซูทรงอธิบายคำหนึ่งในพระธรรมลูกาว่า นี่แน่ เราให้พวกท่านมีสิทธิอำนาจเหยียบงูร้ายและแมงป่อง และให้มีอำนาจยิ่งใหญ่กว่าฤทธานุภาพของศัตรูนั้น ไม่มีอะไรมาทำอันตรายพวกท่านได้เลย ลูกาบทที่สิบข้อสิบเก้า พระเยซูทรงมีสิทธิอำนาจเต็มที่ และพระองค์สามารถเข้าถึงความมั่งคั่ง สุขภาพ และความสุขทั้งหมด ในลูกาบทที่สิบ พระองค์ประทานสิทธิอำนาจแก่สาวก เจ็ดสิบสอง คน เหนือความเจ็บป่วย การให้อภัย พลังที่มองไม่เห็นและความชั่วร้าย อำนาจนี้เรียกว่าอำนาจที่ได้รับมอบอำนาจ เช่นเดียวกับธนาคาร พระเยซูทรงมีทรัพยากรทั้งหมดจากสวรรค์ ซึ่งพระองค์จะโอนมาให้คุณ เพื่อให้คุณสามารถโอนทรัพยากรเหล่านั้นไปให้ผู้อื่นได้ คุณไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินคืนและไม่มีข้อจำกัด ซึ่งต่างจากบัตรเครดิตโดยสิ้นเชิง คุณได้รับสิทธิอำนาจเหนืออำนาจอันชั่วร้าย และป้อมปราการทุกอย่าง พระคัมภีร์กล่าวว่า พระองค์ผู้ทรงอยู่ในพวกท่านยิ่งใหญ่กว่าผู้ที่อยู่ในโลก หนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อสี่ คุณสามารถเข้าถึงความโปรดปรานและพระพรทั้งหมดจากสวรรค์ สำหรับตัวคุณเองและทุกคนที่อยู่ในแวดวงอิทธิพลของคุณได้ ถึงเวลาที่คุณจะชนะการต่อสู้เพื่อแย่งชิงอำนาจแห่งความมืดมิดฝ่ายวิญญาณ ที่ตั้งหน้าตั้งตาจะโค่นล้มคุณแล้ว ผมอธิษฐานให้คุณยึดบัตรเครดิตจากสวรรค์นี้ และพยายามใช้มันอย่างเต็มที่ อย่าลืมว่า คุณได้รับชัยชนะแล้ว คุณสามารถเข้าถึงทรัพยากรแห่งสวรรค์ได้อย่างไม่จำกัด จงมีใจกล้าหาญ คุณคือการอัศจรรย์ พอล มาร์กูเล่